สามารถเข้ามาเลือกเอาได้เลยอยู่ทางด้านเราค่ะด้านหลังเลยลูกค้ายู่ทางด้านหลังเลยลูกค้าเข้ามาได้เลยกุ้งปลาหมึกหรือว่าปูมาเขาก็มีเพาะไข่โดยอาหารทะเลสดหอยกุ้งปลาหมึกปูเนาะมีนะลูกค้ามีให้บริการลูกค้าไก่ตุ๋นไก่ตุ๋นเข้าก็มีเด้อลูกค้าลูกค้าเมนค้าสดเ เข่าส่วนหวงจากจมัดคอนแกนใกล้สูตรเข่าส่วนหวงจากจมัดคอนแกนนค่ะอันนี้นะเผื่อให้แน้มีเจ้ลูกค้านะเข้าเอาไปเอาไปปิ้งได้เลยลูกค้านี่นะเอาไปปิ้งได้เลยนอนลูกค้าเอาไปปิ้งได้เลยอันนี้ไส้ไม่แพนแล้วเผื่อไม่แหงแล้วลูกค้าราคาหนึ่งป 1> 1, ิ้งสามสิบพันกิบหนึ่งปิ้งสามสิบพันกีบเลยลูกค้าเอามาเลยผู้ใดที่อยู่แถวสีไคลนอกใกล้สาขาที่หนึ่ง ปู่อัน阿拉斯加หรือว่าอย่างเกาะปู่อัน阿拉斯加หรือว่าแซลมัสซิกเนาะมาเลยน้อลูกค้าพวกเขาจะให้ซิมฟรีเนาะลูกค้ามาซิมเนาะพวกเขาได้เลยมาเว้ามาท่วงมาโอมาลวกเขาได้เลยเด้อเราอยู่สาขาหนึ่งเด้อลูกค้าโดยตอนนี้พวกเขาอยู่สาขาที่หนึ่งเนาะผู้ใดอยากเข้ามา อยากเข้ามาเนาะเข้ามาหานเขาเข้ามาได้เลยเลยจะปกติพวกเขานี้่ีเลยเนาะเอาโอเคแล้วค่ะอ๋ออันที่หาซีมจะมีอะย้ำสาลายองเดิมลูกค้าย้ำสาลายแครกเก็ตจะมีมีเสียงเจาะในนี้เป็นผงเดลยลูกค้าโอเคเนาะโอเคอุ้ย12คนแล้วลูกค้ามาเลยมาเรื่อยๆคนไลค์คนแซ่บเรืยๆเนาะมาเอาของแจกกันเนาะมาของแจกค่ะมาฮักส่งผลิตภัณฑ์เลยโปรโมชั่นดีๆของค้าน้องดีของค้าน้องเลยนะ โอ้เก like ็ง oh, like ่ายๆลูกค้าเก็บง่ายๆตัวน้นาเก็บง่ายๆเลยเอนนาวเก็บมาเล่นนาวเก็บมาเนาะอาเล่นเก็บนังเนาะโอเคมีสองสาขาลูกค้าไหมคะขอย้ำเนาะท้าของเฮาทีกิ้วฟุตแลนดมีสองสาขาสาขาที่หนึ่งยู่ที่สี่ใครมั้งสิคนตะบอกนะเขาหลงเวียงจันไก่ตลาดสี่ใครไปทั้งเหนือฮะจะอยู่้างขวาของระถางตะวันเที่ยวปลาสาขาที่สองทางตลาดหัวขวางมั้งไซเซตฐานนะเขาหลงเวียงจันแล้ะลูกค้าไปบ้าน 0 2 0 5 5 0 0 9ศ0 7 02055009207<อ>้วเด้อลูกค้า